เยอะเนี่ย Begin Battle ขึ้นอย่างเงี้ย
Defender เปล่า
มาแล้วชุดใหญ่เต็มซอยบอกเลย
เป็นซอยเลยเหรอวะ ตูมรอเลยพี่
ดิจิตอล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 
ดูเสียงมันเลยมาแล้วมันมาแล้ว
อืม
โอ้โห
ใหญ่แค่
นี่ไงสัตว์แดกไปดิ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วย
ล็อกหัว
นี่ไงแดกไปดิแดกอีกไหมอยาก
หน่อย
ไปเอ็ก
แดกอีกไหม แดกไปดิเฮียโดนกันเองพวกเดียวกันเองคุยมั่วไปหมดตาย ตาย ไฟคอกเอฟเฟกกู
วิ่งวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อน
โด่งแม่งลอกหมายเลย
หวดหวดอ๋อมันมีป้อมปืนอยู่นี่ไงถ้าพวกมึงไม่ขึ้นกันอ่ะห
โอ้ยู บูเลยวะเนี่ย
โอ้ยล้มล้มช่วยหน่อยใครอยู่ใกล้ยิงช่วยหน่อยครับ
ช่วยอยู่พี่เต็มที่แล้วเนี่ย
ออกลูก ออกลูก
เออ
อุ้ยอุ้ยโดนชนโดนชน